นี่ ตอนนี้น้ำทะเลขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
นี่
มีบ้านพักด้วยใช่ไหม
ใช่ บ้านพัก น้ำทะเลขึ้นแล้ว
ใช่ จะเดินไปดูไหมว่าชายทะเลมีอะไรบ้าง โอ้ยตรงนั้นเงาเหมือนจะได้นี่เลยเตอร์
อะไรครับ อะไร
เมฆเยอะมากเลย เตอร์จะเดินไปดูนี่กับป๊าไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไปดูว่ามีสัตว์ทะเลอะไรบ้างไงตอนน้ำขึ้น ดูไหม
เดี๋ยวเราจมน้ำไป
ไม่จมหรอกมาป้าถ่ายหน่อยดิ นี่เมื่อคืนเราไปเมื่อวานใช่ไหมเราไปตรงเกาะนั้นมาใช่ไหมเตอร์ นี่ก็เช้าแล้ว8 โมง
แล้วก็ลมด้วย
พาเตอร์มาเดินเล่น เดี๋ยวพาจะพาเตอร์เดินลงไปข้างล่าง
อุโมงค์
นี่ตอนนี้นี่พี่เขาซื้อนี่มาให้ลูก ข้าวยำ
จะกินไม่เป็น
เตอร์เคยกินป่ะ
ไม่เคย
ป้าก็ไม่เคย เราต้องลองดู
แล้วก็จะกินข้าวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวป้าซื้อไก่ทอดกับข้าวเหนียวให้หนูว่าล่ะหิวป่ะล่ะ
หิว
หิวใช่ไหมเดี๋ยวไปซื้อไก่ทอดข้าวเหนียวให้
ไก่ใช่ไหม
มื้อเช้า เหนียวไก่ครับ กับข้าวหมกขอถ่ายข้าวหมกเลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่โอ้ข้าวหมก เคยกินไหมเตอร์ข้าวหมก
กินไม่เป็น
ไม่เป็น เออ
แล้วก็มี ไข่สี
นี่
เหลืองด้วย
นี่ผัดหมี่อย่างเงี้ยเตอร์กินได้ หลังจากที่เราไปเดินมานะตอนเช้า8 โมงเราก็ได้อาหารกลับมา ได้อะไรบ้างนี่หมาม่า
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวยำ
ข้าวยำ
ข้าวยำทางใต้นะ
นี่
ข้าวยำใต้
มีเพื่อนมาด้วยเนี่ยแมว
อันนี้ ข้าวหมกไก่
มีเพื่อนมาด้วย
ข้าวหมกไก่อันนี้ ข้าวเหนียวไก่ เตอร์ว่าอะไรนะลูก
เพื่อนมา
โอ้มีเพื่อนมาด้วยเหรอ
แมว
อ๋อนี่
มัน
ข้าวเหนียวไก่นี่เท่าไหร่นะมา
อย่างอ่ะ
45 บาท
45 บาท
นี่ 15 บาทรวมเป็น
อันนี้ 15 บาท
60 บาท
แมวทำความสะอาด
กินข้าว60 บาทเองมา
ตัวเอง
ใช่
มื้อเช้า
โทษจ้ะ
เกาะลิบงนะตอนนี้เรานั่งกินข้าวกันที่ศาลาหน้าห้องเรานะ
ทำความสะอาดตัวเอง
โอเคเรากินข้าวกันก่อน
อร่อยนะแปลก
ข้าวยำเป็นครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ๆข้าวยำครั้งแรก จะบอกว่ามันกินได้นะมันโอเคแหละแต่ว่า
อืม
มันก็เหมือน snack ของเราอะถ้าให้เราคิดว่ามันเป็นข้าวเราคงกินไม่ได้
นะ ไม่กินเราอิ่มใช่ไหมกินเป็นขนม
ไม่ไม่ไม่กินขนมนี่กินขนมนี่ มันจะแบบมันเหมือนกลิ่นมะพร้าวอะ
อืม
อืมอร่อยแหละอร่อย
ใส่หลายอย่างมากเลยนะแล้วหอมอร่อยมาก
เนี่ยอร่อยมีผักมีมะม่วงมีอะไรใช้ได้เลย
อืม โอเคเดี๋ยวป้ากินนะของป้าก็ยังกินเหลือเยอะอยู่เลยข้าวหมกก็อร่อยนะข้าวแห้งข้าวแบบไม่มันมากแล้วก็ไก่เปื่อยมากอย่างนี้ช้อนตักก็ออกเลยเนี่ย
ไม่มันนะ อืม
ข้าวหมกมาดีแหละ ของเตอร์ก็ข้าวเหนียวไก่
อืมจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว ส่วนอีเหมียวก็มาอีกแล้วนั่นไง เห็นไหมเนี่ยลูกแพะเต้ยไปดูใกล้ๆดิตัวเทียบขนาดดิตัวเล็กไหม
เล็ก ตัวใหญ่มาก
เออนี่ ไปแถวบ้านตรงนี้นะ แพะอยู่ใต้ถุนบ้านเลย เห็นไหมเตอร์
เนี่ย
นอนอยู่ใกล้บ้านเลย แล้วมีพี่สาว ก็ถามพี่สาวไปโรงเรียนยังโรงเรียนเปิดยัง
เอามาทำไมไม่พูดอะลูก
น้อง
ฮะ น้องถามว่าโรงเรียนเปิดยัง
นี่โอ้โหสามตัวเลย
โรงเรียนมึงเปิดยัง
ใกล้จะเปิดแล้วยังไม่เปิดโอ้ยเธอได้ยินเสียง
บ้านเตอร์ยังไม่เปิดเลย
<laughs>
เมื่อกี้ร้องด้วยใช่ไหม
ได้ยินป่ะมันร้องด้วย
ได้ยิน
เคยเห็นไหมลูกแพะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมครั้งแรกเลยเนอะ
กระโดด
ตอนนี้เราขับรถมาเรื่อยๆเนอะมาโผล่ที่หาดหาดหนึ่งเนี่ยบนเกาะลิบง ยังไม่รู้เลยหาดอะไรเราเช่ามอเตอร์ไซค์มานะจากที่พัก นี่สกูปปี้ไอ ขับสบายมากเลย โอเคเดี๋ยวเราพามาม่าไปดู
แพะหรือยัง
คลื่นแรงหน่อยเนาะ
มีคายัก โอท็อปนวัดวิถี ของจังหวัดตรัง ก็มาหาตรงนี้นะ นี่คายัก แล้วก็มีตรงนี้แบบที่แบบคนมา ทำชิงช้าไว้เล่นๆกันได้ จะโล่งๆหน่อย ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงด้วยมั้ง ไม่มีคนเลย พบปูได้เยอะแยะเลยปูเต็มเลย นี่โอเค เอาไปเดี๋ยวเราไปดูพยูนกันต่อนะ ก็ดูหอยเปลือกหอยที่หาดนี่ดู
ไหนอะ
เนี่ย
ไหนอะ
ดูเปลือกหอยที่หาดนี่ เปลือกหอย
เนาะเป็นอะไรอ่ะ
มันรัดกักเลย
มันเคี้ยวเลย
อันใหญ่มากเลยเนี่ย ที่นั่งด้วย <laughs> นอนสบายเลยฟังเสียงคลื่นเสียงลม
นี่เหรอ นี่ต้นไม้นะ
ใช่เก้าอี้ต้นไม้โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูพยูนกันต่อเตอร์ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยจะ10 โมงแล้ว เนี่ยเราขี่มอเตอร์ไซค์กันมานะจะมาจุดชมวิวดูพยูน ตรงนี้มีรูปปั้นพยูนอยู่แต่เขากำลังสร้างทางอยู่เลย นี่เขาก็สร้างทางบันไดขึ้นไปอยู่ บันไดก็ทางขึ้นไปค่อนข้างชันเลยนะ ใช่ลูกแต่ทางไปไม่ได้เลย เขากำลังทำอยู่นี่ ต้องโอกาสหน้าละเตอร์
ไม่ได้ดูค่ะพยูน
มาม้าไปด้วยกันไหมครับ
ไปเจ๊
ขึ้นมาเลยครับมา
ดูทาง
ถ่ายคลิปไปด้วยดูทางไปด้วยทางจะชันมากนะตรงนี้
ตรงนี้ทางชันเดี๋ยวต้องเก็บกระโปรงดีๆ
เก็บผ้าเก็บอะไรดีๆนะ
โอเค
ว้าว
ได้แล้วครับไปได้เลย
พร้อมยัง พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
ไป
ถึงแล้วค่ะ
ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนหอคอยตรงนั้นคนเขายืนดูกันอยู่เนาะ
เออ นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปลูกค่ะ
ลงรถก่อน โอ้ยน้ำใสมากเลยครับ อันนี้คือน้ำที่ใสมากๆป้าจอดไหนครับ โอเคไหม
พายุไหนอะได้ไม่เห็นพายุ
ยังไม่ถึงลูกต้องเดินขึ้นไปดูข้างบนนู่น
นู่น
พายุไหน
ข้างบนนั้นนะคะ หอคอยอยู่ตรงนี้เราจะไปดูพยูนกันแล้วค่ะ
หอคอยที่นั่นมันทำอยู่ใช่ไหม แต่หอคอยตรงนี้ทำเสร็จแล้ว
เดินขึ้นไหวไหม
ค่ะ
หอคอยตรงนี้
จะเดินขึ้นไหวไหมมา
ไหวค่ะ
ไม่
ได้เดินขึ้นไหว
ไหวแน่นะ
ได้อดทน
เออไป
ได้ไม่ต้องกินน้ำเลย
น้ำก็ไม่ได้เอามาด้วย
หยุดเลย
เดี๋ยวต้องออกไปซื้อน้ำข้างนอก
รถ มีรถ
น้ำทะเลไปก่อน
เออ อ๋อหอคอยนะตรงนี้ อ้าวไปมานำไปแล้ว ฟ้าตามขึ้นไปอนุช ไปเลยฟ้าตามไป ใช่
กลัวตกอะแต่มันมีช่องรูเนี่ย
ฮะ ไม่ตกหรอกเดินขึ้นไปค่อยๆเดินขึ้นไป
มีจุดชมวิว
เออ แล้วจุดชมวิวขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก น้ำมันสะท้อนมากมองเห็นป่ะไม่รู้นะ
นวดเร็ว แต่ละคนก็เดินลงมา
เออ แสง ได้ไหม
ถ้าใครอยู่ไหนก็ไม่เห็นพายุเลย
ยังไม่เห็นหรอกขึ้นไปอีกเตอร์ไป เออ รอขึ้นไปด้วยก่อน
เดี๋ยวก็เห็นพายุแล้ว
<laughs> ใช่ลูก นี่ตรงนี้ก็มีเรือด้วย ถึงยัง
นี่น้ำ
<laughs> โอ้นี่ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะเห็นข้างล่างนิดเดียวเองนี่
น้อยไหม
เห็นว่าเล็กเลยนี่เตอร์เห็นไหม ยากจะเห็นพยูนนะมากินหญ้าทะเล เตอร์เป็นไร เป็นไร
ขู่เตอร์ขู่
ขู่ป้าเหรอ
เตอร์ขู่
เนี่ยม้ามุมเนี้ยได้อยู่
เวลาพายุจะไม่เห็นเลย
เดินหาสิ ต้องมองค่อยๆมองมันอยู่ในน้ำในทะเลแหละมันจะลอยขึ้นมา
ค่ะ
เออ
มันจะโดดไม่ได้แล้วมันลอย
มันจะมาหาหญ้าทะเลกินนะ
ได้ยังไงอ่ะ
เจอแหละ
เจอป่ะ เจอ ป้าเจอพยูนแล้วเย้
เย้
นี่ไงพยูน เจอพยูนแล้วของพยูนด้วย
ไหนอะพายุน่ะ
นี่ไง นี่ไงเตอร์ หายากเตอร์
หายาก
มาเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ม้าก่อน
มันยากเตอร์
ไม่ต้องเจอพายุเลยกัน
เออ
เดี๋ยวไปดูที่อื่นอีกเราไปหามุมอื่นดูก็ได้ลูก
มันมีหลายมุมเตอร์มันอยู่ที่เวลาจังหวะด้วย
มันไม่ออกมาให้เห็นง่ายๆลูกมันเป็นแบบสัตว์ป่าสงวนด้วยใช่ไหม
แล้วเขาหายากด้วยลูก
แล้วเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะใกล้จะสูญพันธุ์แล้วลูก
ถ้าลงกันนะ
หายากมากเลยปลาพยูนเนี่ย
ถ้าฟ้าลง
เดี๋ยวลงลูก ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะ <laughs> ขับมอไซค์มาเรื่อยๆเนี่ยรอบเกาะลิบงเราก็มาเจอทางเขาบอกว่าไปดูน้ำตกได้เดินไปประมาณ100 เมตรน้ำตกลงทะเลนะเอาเติ้มยังไม่เคยเห็นน้ำตกไหลลงทะเลใช่ไหมลูก
น้ำตกไหลลงทะเล
ไม่ใช่แล้วคือ
กลายเป็นทะเลเลยใช่ไหม
<laughs> จริงเหรอเขาเขียนน้ำตกนะ waterfall นะ ไม่มีน้ำตกเหรอ
นั่นไง
นี่มันมีเชือกอยู่มะ อ่ะ
มารอด้วยสิ
รออยู่รออยู่ รออยู่รออยู่
น้ำตกตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้แหละ
แต่ทำไมมันไม่ไหลอะไม่ตายอะ
ไม่เล่นเรามาดูน้ำตกลูก
ไม่อยากเล่นตายอะ
เล่นสายก็เล่นสิอ่ะ แต่ห้ามเปียกน้ำนะ เอาปีนลงมาค่อยๆปีนลงมาเตอร์ เออแค่เดินลงมาปีนลงมาเอออย่างนั้นแหละเหมือนปีนเขาอ่ะ
เตอร์ครับจับเชือกเดินครับ
เนี่ยเชือกอย่างเงี้ย
เนี่ยจับเชือกเดินเนี่ย
<laughs> ทางก็ค่อนข้างจะชันหน่อยนึง นี่ไงน้ำตก มาม่ามีน้ำตกจริงด้วย
ต้องทำอย่างนี้
ทอมเป็นหมาม้าเซ็กซี่ของมาม้าหมดกันนะครับตอนนี้ ความเซ็กซี่ของมาม้า
ทำไม
ก็เจอ เจอป้าพาลุยอันนี้น้ำตกแล้วไง ทางตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นน้ำตก นุ่นเตอร์มาม้าไปดูนู้นแล้ว น้ำตกไหลลงทะเลเลยนี่น้องมาเล่นน้ำกัน น้องเล่นน้ำ นี่ น้ำตกเล็กๆนะ เราก็มาหลงกันมาที่ชายหาดลับๆนะตรงนี้ ยังไม่รู้เลยว่าหาดชื่ออะไร แล้วก็เด็กบางคนก็โวยวายกับทั้งมดทั้งปู ตรงนี้ก็จะมีนี่เยอะมาก หินนะดูต้นไม้ข้างบนมันขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
กลัวกลัว
นะ
กลัวกลัว กลัวกลัว
นี่ป้าพาเดินมาดูนะตรงนี้
โอ๊ย ดูปูยักษ์เลย
ก็เป็นไร กลัวอะไร
เจ้ากลัวสัตว์พวกนี้
โอ้ยติ่งตองกลัวไปหมด ต้นไม้ต้นนี้ขึ้นได้ยังไงเตอร์เห็นต้นข้างบนไหมเนี่ย มันขึ้นไปได้ยังไงดินก็ไม่มี รากก็ไหลลงมาจะถึงพื้นไหมก็ไม่ถึงซะหน่อย ตลกมันเนอะ แต่วิวนี่สวยมากนะครับ เฮ้ยอย่าเหยียบเท้าปลาสิ
ครับ
เดี๋ยวตะขาบระวังอย่าให้มันมากัดนะ ไปแล้ว
ครับ
มีตะขาบด้วยนะครับริมทะเลมันเป็นธรรมชาติไงลูก ก็จะมีสัตว์ทะเลธรรมดานะ
ทะเลใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาข้าวเที่ยงกันกินอีกเนอะ ตั้งแต่เช้ามาแล้วก็ไปทะเลมาหลายหาดมากเลย 3-4 หาดแล้วเนี่ย ยังไม่ทั่วเลยเกาะลิบงของเรา ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้วตรงนี้มีหอย ปูเสฉวนเยอะมากแต่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย2ตัวเนี่ย2ตัวเล็กๆเลยเดี๋ยวจับให้ดูเตอร์เหมือนหอยธรรมดาใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็นปูเสฉวนนี่เห็นไหม ดูนะ
ทำไมมันเป็นปูเหรอ
ใช่อย่าเพิ่งจับเดี๋ยวให้มันขยับเอง เห็นไหม มีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่บางอย่างต้นไม้ก็มีพิษนะ ทางที่ดีก็อย่าไปจับมัน แต่ดอกนี่เหมือนบอกดอกชมพู่มากเลย เยอะเลยข้างบน กลิ่นหอมด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะไปเดินทางต่อกันนะครับ